อ่ะ สบายดีสาม Mobile Legends ทุกคนกันเลยเนาะพบกับข้อยกิโน่อีกเช่นเคยเนาะอ่า มื้อนี้เราก็ได้จับอาร์ลอตมาเล่นเนาะทุกคนเนาะอ่า กับปรารถนาว่าอยากจะเล่นแต่โดนแล้วเนาะแต่ก็บ่ได้เล่นเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันถูกแบนในแรงค์นั่นเองเนาะทุกคนอ่าในมื้อนี้มันหลุดออกจากแบนเนาะทุกคนเนาะเราก็เลยทำฉวยโอกาสในการจับมาเล่นเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าถือว่าเป็นการดีเนาะอ่า อ่ะมาเบิ่งในเกมกันเลยเนาะทุกคนอ่าเปิดเกมมาเราก็เล่นสาย jungle เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่มีไผฟาร์มเนาะทุกคนเออเราก็เลยจับ jungle มาเองเลยเนาะทุกคน ตอนแรกเขาก็ว่าสิปะให้มาทิสฟาร์มเนาะแต่มาทิสบอกว่าบ่อยากฟาร์มเนาะทุกคนเนาะอ่าบ่อยากเป็นแบบตัวแบกในทีมนะว่าง่ายๆก็ได้ <laughs> ฉะนั้นเขาก็บ่มีทางเลือกเนาะก็เลยแบบไปจับฟาร์มมาเลยซะอืม อ่ะมาเบิ่งฝั่งเราก็จะมีอาร์ลอตนาน่ามาทิสแล้วก็อาไคแล้วก็คาเรเนาะทุกคนเนาะส่วนฝั่งนั้นก็จะมีโอเดตจอห์นสันเซเบอร์ไอริเทลออลุสเนาะทุกคนอ่า มา ตอนแรกช่วงต้นเกมเราก็ขอฟาร์มไปก่อนเนาะทุกคนเนาะขอฟาร์มเรื่อยๆเนาะบ่ต้องเร่งรีบเนาะทุกคนเนาะอ่า
The spears will run you through.
เดี๋ยวขอมาเอาตัวโปเกมอนหรือว่าอันตัวเต้าน้อยก่อนๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะให้เลเวลเราหลายกว่าน้อยเนาะทุกคนแทบจะตัวหนึ่งของบัตรเลยก็ได้เนาะทุกคนอ่าจากนั้นเราก็มาเอาตัวมอนสเตอร์ต่อเนาะทุกคนจังไหนเรียนเทิงเราก็ถึกอาไคกับคารีกดเรียนไอริเทลได้เนาะทุกคนเนาะอ่าจากนั้นก็คารีก็เก็บคิวไอริเทลไปได้เนาะทุกคนเนาะสวย คือว่าดีกันเลยทีเดียวเนาะกดคิวได้ต้นเกมเนาะทุกคนอ่า อย่าจังหวะนี้เราก็ขอฟาร์มไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเรา ยังบ่ทันได้เลเวลสี่เทื่อเนาะทุกคนค่อยฟาร์มไปเทื่อละนิดเทื่อละน้อยเนาะอ่า บ่ต้องเร่งรีบเนาะ เฮ้ยมาที่เราคือตาย เดี๋ยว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 ถึกลุมบ่เดี๋ยวเราสิใส่ท่าหนึ่งนั่นเออท่าท่าสามเข้าไปในป้อมปั๊บอือหือก็ได้แต่จอห์นสันตัวเดียวจังไหนจังหวะนี้จังไหนโอ้โห โอ้โหจุบเซเบอร์ทุกคน อือหือถึกสสตัน เดี๋ยวต้องถอยออกมาก่อนนะทุกคนถ้าเขาออกไปในถึกเซเบอร์ยกแน่นอนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่มีท่ายกนี่นะ อ่ะจังนั้นจังไหนเราก็ได้ออกมาแล้วก็ขอฟาร์มไปเทื่อละนิดหน่อยก่อนไปก่อนนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมาทิส เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆพี่เดี๋ยวเราสิดึงออลุสให้ ดึงเข้ามาในป้อม อือหือมาทิสบ่ร่วมมือทุกคนอ่ะโอ้โหบ่ถืออีกจังไหน รอดบ่รอดบ่ รอดบ่ อีกนิดนึงปั้งอือหือสวยทุกคนเขาเก็บคิวออลุสได้เนาะทุกคนอ่ะจังหวะนี้เขาขอตีเต้าไปก่อนเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแทบจะบ่มีโอกาสแล้วเนาะ จนว่าถ้าเซเบอร์มานี่ จะมันไหลเอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เซเบอร์ก็อยู่เลนเทิงเนาะทุกคน อ่ามาทิสก็มาช่วยเราตีเต้าเนาะทุกคนอ่าฟาร์มแบบชิวๆเนาะแบบ <laughs> บ่กังวลว่าสิมีไผมาญาเนาะทุกคนส่วนเลนเทิงเราก็คารีก็เสียคิวให้กับ อ่าเลนเทิงเนาะทุกคนเนาะอ่า ก็บ่ฮู้ว่าตายให้ตัวใดเนาะทุกคนแต่ฮู้ว่าเขาเจ้าเสียคิวเนาะ <laughs> ลืมสังเกตเบิ่งเมื่อกี้เนาะอ่ะจังหวะนี้เราก็ขอฟาร์มไปก่อนเนาะทุกคนเนาะจักหน่อยเราจึงค่อยขึ้นไปเลนเทิงเนาะทุกคนแล้วก็ลงมาเลนลุ่มตามสเต็ปเนาะ
Prophecy fools me no more after all I
อ่ะ จังไหนคาเรก็ไล่ต้อนจอห์นสันอยู่ตอนนี้เนาะนาน่าก็กดเลนโอเดตได้เนาะทุกคนเนาะจังไหนเอาเอาเอาจากกดเลนคนอื่นกลายเป็นคนไล่เลน <laughs> จังไหนต้องเข้าไปซอยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ตามมันบ่ทันไว้ทุกคน เดี๋ยวโอ้ยเซเบอร์มา
Human demon, but I serve neither.
โอลุ สโอลุส จังไหนอืมเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนเนาะทุกคนเนาะอาร์ลอตเนี่ยถ้าบ่มีไอเทมนั้น damage มันบ่ค่อยแรงเนาะทุกคนเนาะอาร์ลอตเนี่ยเป็นตัวละครที่พึ่งไอเทมหลายเนาะทุกคนเนาะต้องใส่ไอเทมประมาณสองอันนี่จึงจะมี damage ที่แรงเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเซเบอร์เฮ้ยเดี๋ยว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 จะเฝ้าตายมาทิสอืมบ่รอดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันบ่ได้สังเกตเบิ่งเห็นเฮาจังไดโอลุสโอลุสปั๊บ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 จังไหนปั๊บจิ้งเรียบร้อยทุกคนเอาเก็บคิวโอลุสได้เนาะทุกคนเนาะอ่าอ่าจากนั้นเราก็มาฟาร์มต่อแบบชิวๆเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แบบบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะอะส่วนสกอร์เราก็เสียเปรียบอยู่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็สกอร์ก็ฝั่งศัตรูนำอยู่ห้าต่อสามเนาะทุกคนอ่าถือว่า save ตัวได้ดีอยู่เนาะทุกคนนี่ฮะก็ผ่านมาสี่นาทีอ่าไอเทมชิ้นแรกของเราก็ออกแล้วเนาะทุกคนเนาะส่วนไอเทมชิ้นที่สองเราก็ออกเป็นตัดเลือดเนาะทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าทางนั้นจะมีไอริเทลเนาะทุกคนเนาะส่วนนักเวทก็ออกเกาะทีหลังก็ได้เนาะทุกคนเนาะบ่มีพิษมีภัยหยังดอกโอเดตนะอ่ะจังไดจังหวะนี้อื้อหือบ่ถึกพลาดมาเฮ้ยเอ้ยเอาไอริเทลก่อนไอริเทลก่อนปังเฮ้ยบ่แม่นไอริเทลโอลุสนี่หว่าจับผิดโต๊ะจังไดไอริเทลรอดบ่ปั๊บเรียบร้อยทุกคนเราเก็บสองไปได้จังไดจอห์นสันปังอื้อหือคารีเก็บคิวจอห์นสันไปได้เนาะทุกคนโอ้โหเซเบอร์ตกใจเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปก่อนถอยก่อนบ่ไหวจังหวะนี้เฮ้ยคารีเฮ้ยสวยคารีเก็บคิวเซเบอร์ได้ทาก่อนทาก่อนเนาะทุกคนทาเครื่องเฮาเกิดก่อนเนาะตอนนี้เฮาบ่ฟ้าวฟาร์มเถอะเออบ่ฟ้าวบวกเถอะเนาะทุกคนเพราะว่าเราต้องเก็บเครื่องให้ได้จากสองเส้นหรือว่าสามเส้นเนาะอ่ะจึงสิเข้าไปบวกเนาะอ่ะเกี้ก็ขอโทษนำเด้อบ่ได้เข้าไปซอยเนาะถ้าว่าเข้าไปก็น่าจะตายเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันมีโอเดตเนาะอ่าตอนนี้เราก็ขอฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะส่วนมาขอตัดมาอยู่เลนกลางเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้กับบวกกันอยู่เลนลุ่มเฮ้ยมึงมัวแต่เว้าอยู่นั่นแหละโอ้ยอาไคหมุนมันบ่เข้าไปเอาเซเบอร์เซยอ่ะขอโทษขอโทษเนาะทุกคนเนาะเมื่อกี้แบบมัวแต่เว้าเนาะอ่ะอาไคนี่เดี๋ยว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 จังไหนออลุสโอ้โหจอห์นสันจังไหนปั๊บไปทีนึงปั๊บปั๊บปั๊บอื้อหือสโลจังไหน อื้อหือบ่รอดทุกคนเนาะ <laughs> ถึกสโลหนักกันเลยทีเดียวเนาะทุกคนเมื่อกี้เนาะออลุสนี่ สกิลโคตรสโลจังไหนนาน่าอื้อหือเรียบร้อยเนาะนาน่าก็มับห้า อ่ะตัดมาอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ป้อมเทิงเราก็ได้เสียป้อมแล้วเนาะส่วนทางลุ่มก็น่าจะเสียอีกป้อมหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะ เสียไปสองป้อมกันเลยทีเดียวเนาะทุกคนเนาะอ่ะ เอ้าตอนนี้ก็จังไดไอริเทลไปบวกกับคารีเส้นมันก็ตายซะแล้วบ่ <laughs> บ่ฮู้จักต่ำจักสูงทีแล้ว <laughs> คารีแบบตัวฆ่านักยิงหรือว่าฆ่าแท่งโดยเฉพาะเนาะทุกคนเนาะอ่ะตัวนักยิงที่คารีย่านก็คือแบบคลินบอซั่นนะไลลาบอซั่นนะตัวยิงไกลในคารีย่านเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เป็นอย่างนั้นคาดเอ๊ะเดี๋ยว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 โอเดสโอเดส เชียบเชียบเรียบร้อยเก็บคิวโอเดสได้จังไดจอห์นสัน อืมไปจุบเซเบอร์ทุกคนปั๊บอื้อหือบ่ได้อีก เอาเซเบอร์มันมักมาตันหน้าแล้ววะ ปั๊บเรียบร้อยนานาเก็บเอ้ยมาทิสเก็บคิวนะเซเบอร์ได้เนาะจังได อืม มาดิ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 มา สกิลบ่ขึ้นทุกคน อืม มาต่อจากคำเว้าเมื่อกี้กันเลยเนาะทุกคนเนาะเมื่อเมื่อกี้ทุกคนอาจจะคาใจนะเป็นหยังคือว่าคาเรมันเป็นตัวฆ่าแท่งได้แต่ไลลาฆ่าแท่งบ่ได้เนาะทุกคนอ่าเป็นหยังคาเรคือว่าย่านไลลาเพราะว่าคาเรเป็นตัวยืนยิงใกล้เนาะทุกคนอ่าส่วนคาเรมันเป็นตัวยิงใกล้อ่าไลลาเป็นคนยิงไกลเนาะบัดนี้เออ ยิงแบบไลลาคันยิงไกลแล้วก็แห้งแฮงแห้งไกลแห้งแฮงเนาะทุกคนอ่า สังเกตได้ง่ายๆเนาะไลลานี่เป็นตัว damage ยิงไกลแล้วก็แฮงเนาะทุกคนคารีมันยิงไกลบ่ได้เนาะเพราะว่ามันตัวไกลเอ้ยมาจังหวะใดจอห์นสันจังไหนโอเดต ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยสวยขอบใจมาทิสมาซอย โอ้โหต้องบอกเลยว่ากีเกือบบ่รอดแล้วทุกคนอ่ะขอตัดอีกเทื่อนึงนะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็ดักหน้าจอห์นสันไว้นะทุกคนจังไหนปั๊บอื้อหือบ่ถึกปั๊บเรียบร้อยจอห์นสันจังไหนตายบ่ ตายบ่อื้อหือบ่ได้คิวเนาะทุกคนอาใครได้ดอกโอ้โหถึกสตันแบบนี้ก็บ่น่ารอดแล้วกู เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ถึกสตันแบบ เวิร์กทีมกันเลยทีเดียวเนาะอ่ะ อ่ะตัดมาอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ขอฟาร์ม buff ไปอีกนิดนึงเนาะทุกคนเนาะส่วนเลนเทิงก็ บวกกันอยู่เนาะคารีก็น่าจะบ่รอดเนาะทุกคนรอดบ่คารี รอดบ่ สวยเนาะทุกคนคารีโอ้โหเข้าไปแล้วถึงสตันรถแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเก็บคิวจอห์นสันได้เนาะจังไหนโอเดตจังไหน จังไหนสวยเก็บสองได้ทุกคน อ่า
Our turret is under attack.
ฟังศัตรูตายเบิดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราขอตีรอดกันเลยก่อนเนาะทุกคนอ่าขอตีรอดเลยเนาะทุกคน เพราะว่าเอ้ยออลุสออลุส ปั๊บ อืม จังไหนโอ้โห โคตรแฮงนะทุกคน <coughs> เมื่อกี้เนี่ยอุตส่าห์ว่าสิไปตีรอดเนาะทุกคนแต่ถึกออลุสดักหน้านะทุกคน อ่าปกติเราก็เล่นตัวนี้ก็บ่ค่อยเป็นปานใดเนาะทุกคนถ้าคนเล่นเป็นเมื่อกี้น่าจะเก็บคิวออลุสได้เนาะทุกคนอ่าแต่เราเล่นบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะทุกคนนะ จังไหนเล่นเทิงบวกกันดีเกิน จังไหน เอาลุสเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลุสเอาลุสเฮ้ยอาใคร เดี๋ยวกูสิก่อมันเข้าป้อมเนอะ ไปเลยมาพร้อมแล้วปั๊บ ปั๊บชิงชิงปั๊บ เรียบร้อยเนาะ <laughs> เก็บคิวอันเอาลุสได้เนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้เขาก็ เดี๋ยวเบิ่งตามสถานการณ์ก่อนตีหลอดได้เนาะทุกคนเนาะมา มาตีหลอดกันเลยเนาะทุกคน <coughs> ส่วนคาเรกาน่าจะดันป้อมขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะอ่ะ เอาขอตีรอดไปก่อนเนาะเพื่อไว้เนาะแบบเพื่อคาเรเอาป้อมบ่ได้เนาะทุกคนเนาะก็จะได้ อย่างน้อยก็ได้รอดเนาะทุกคนเนาะอ่ะจังไหนคาเร จังไหนหืมโอเดตันน่ะจังไหนได้ป้อมบ่จังไหนโอ้โหเซเบอร์ยก บ่น่ารอดละอือป้อมอีกน้อยเดียวทุกคน ถ้าเขาขึ้นไปกับคาเรเนี่ยอืมน่าจะได้ป้อมเนาะทุกคนอ่ะแต่ก็บ่เป็นอย่างจังหวะนี้เขาก็ได้รอดเนาะทุกคนเนาะอ่ะ คาเรเนี่ยถึงกับหัวห้อนกันเลยทีเดียว <laughs> ต้องถึงกับพิมพ์มาถามมาเลยเนาะ <laughs> เนี่ย อ่ะขอโทษแล้วนะเราบ่ได้ขึ้นไปนำเมื่อกี้เนาะเพราะว่าคาตีรอดทุก จังไดเลนกลาง จังไดมาทิสปั้นปั้นปั๊บ ปั๊บสวยเก็บคิวได้ หนึ่งคิวสองคิว อื้อหือบ่ได้เนาะทุกคนจังไหนไอเทลจังไหน แทงจังมาดุมาดุมาดุจังหวะชิป โอเดต อืมถือโอเดตสตันโดนอ่ะแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะทุกคนตัดมาอีกเทื่อนึงเนาะจังไหนโอเดตกูขอคืนลุขอมึงคืนลุสวยโอ้โหบ่ได้คิวถอยออกมาก่อน ถอยมาก่อนทุกคน โอ้ยเซเบอร์อือหือต้องบอกแล้วว่าเมื่อกี้นี่ คือว่าสิได้คิวโอเดตเนาะแต่ก็บ่ได้เนาะนะ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนขอฟาร์มไปก่อน ไปดันเลนเทิงดีบ่วะ น่าจะบ่ไหวเนาะทุกคนตอนนี้เลือดเขาน้อยเนาะทุกคนเดียว เบิ่งตามสถานการณ์ไปก่อนเนาะจอห์นสันกับเซเบอร์ก็ขึ้นไปบ่ได้เนาะทุกคน อืม คาเรก็ ดันขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะบุ้มจอห์นสันเฮ็ดแล้วจังไหน จังไหนจังหวะนี้จังไหนเดี๋ยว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 ปั๊บเข้าไปสวยตบเก็บคิวเซเบอร์ได้สวยอีกหนึ่งไอริเทล ปั๊บ ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งปั๊บสวยจอห์นสันจังไหน ขอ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 อื้อหือบ่ได้จังไหนอุ้ยโอเดตโอเดต มา สวย อื้อหือ มาเสียได้อีกคิวหนึ่งบ่ได้เนาะทุกคนแต่ก็ได้เก็บสามไปเนาะทุกคนว่าจะเก็บสี่แต่ก็บ่ได้เนาะถึงหน้าหน้าตัดคิวไปอ่าแล้วเราก็ตายให้ออรุสเนาะทุกคนอ่าตัดมือเท่านึงเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้ก็อาไคก็เฝ้ารอดเนาะทุกคนเนาะจอห์นสันก็ขี่รถเลาะกับโบเดตเนาะอ่า จังหวะนี้เลนกลางอื้อหืออาไคโดดใส่รถ โหดเกิน โอ้โห สโลว์เนาะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามโอเดตตามตาม อืมบ่ถึงทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าสองถึง มา จากไหนไอริเทล เฮ้ยบ่ตาย โอ้โห โทรศัพท์ค้างทุกคน ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้คันโทรศัพท์บ่ค้างนะเขาน่าจะเก็บคิวไอริเทลได้นะ แล้วก็หนีรอดไปได้นะทุกคน จากไหนนะหน้า หน้าบ่รอดแล้วนะจอห์นสันตาม บุ้ม เรียบร้อยทุกคน นะ เบิ่ง บทสนายแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> กดยอมแพ้ไปเลยอะ อืม เสียจังหวะเธอเดียวเดี๋ยวป้อมแตกกันเลยทีเดียวนะทุกคน <laughs> ดิฟีท เรียบร้อย อ่ะ จังไหนลบมา สวยบนลบทุกคน อันนี้มันมีโล่ป้องกันมาอ่า ตอนนี้เราขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วเนาะ บ๊ายบายทุกคน